สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเปิดหน้า แต่ว่าเปิดหน้า100 sub นะ แต่อันนี้ผมแค่มาทำไอ้นี่ให้ดูเฉยๆ แล้วผมก็จะมาสปอยว่าผมจะทำ 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับ ก็ดูกันไปก่อนนะ โอเค ดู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  อ่ะ เนี่ย ก็ ผมเป็นผู้เล่นเก่าแต่ไม่เก่ามากมาตั้งแต่อัปเดต 14 นะครับ ตอนนี้อัปเดต 16 ผมว่าถ้าผมเก็บอันนี้ได้ เยอะกว่านี้ผมจะไปซื้อเนี่ยสุ่มเผ่านะครับ <laughs> แต่ไอดีหลักผมไม่น่าจะได้สุ่มเผ่านะ ถ้าสุ่มเผ่าก็อีกนานนะครับ ก็ดูกันไปก่อนนะครับ ผมสปอย 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ทำได้แค่ 2 คลิปเนี่ยฮะ ไป ดูก่อน ดูไปก่อน ดูไปก่อน นี่ผมก็ต่อยตบต่อยตีตีกับ พวกบอทอะไร แล้วผมก็วิ่งไปต่อย ตบบอทอย่างนั้น ชึบอันนี้ก็คือฉากที่ผมจบคลิป และ ผมก็จะพาไปดูอันนี้นะครับ นั่นนะผมมีอะไรจะบอกนะ ผมลืมเปิดไมค์ ใช่ครับ ผมใช้เป็นเสียงภายใน มันก็เลยไม่ได้ยินเสียง ผมต้องมาพากย์อีกทีเลยเนี่ย นะครับ ผมก็ตบตบตีตีกับบอทไปอย่างนั้นแหละ แต่ไอดีลองผมอันเนี้ย ผมว่ามันก็เกือบไปเกาะลิงได้แล้วนะ เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปที่ผม จะมาทำใน 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits แต่สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ บายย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 าย ไปเลยครับ บาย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 